สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สำหรับในรอบเฉพาะกิจมา สองเก้า สายวิ่งสายรูดนะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม มา สี่สาม สำหรับ ในรอบปกติได้เฉพาะ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม ศูนย์สาม นะครับผม สำหรับรอบ วี ไอ พี มา สองสอง สายเบิ้ลนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรี ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับผม หนึ่ง จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สี่จะมี สี่ สอง สี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ด และก็สี่แปด สำหรับตัวกันนะครับจะเป็นสองสาม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า เจ็ดเจ็ด และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมหกหนึ่งสอง สี่หนึ่งแปด เป็นสามหนึ่งเจ็ดนะครับผม หนึ่งสี่แปด และก็หกสี่สอง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ